สวัสดีครับผมผมพร้อมนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับวันนี้มีล้อแฟชั่น ของดีนะครับมานำเสนอนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Oasis นะครับตัวนี้ผมเพิ่ง turn มากับลูกค้ารถนาวาร่าวันนี้เลย นะครับพอดีลูกค้าเขาเปลี่ยนมาใช้ล้อเดิมนะครับเขาจะเน้นบรรทุกแล้วนะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจะทำมาแข่งกับล้อของเลโซที่เขาเรียกลายหยดน้ำนะครับก็คือว่าตัวนี้จะเป็นของค่าย Oasis ถ้าเบิกใหม่วงละ หกพัน กว่าบาท นะครับเช็คราคาได้ นะครับผมตัวนี้ผมขายอยู่ไม่แพงนะครับล้อพร้อมยางหมื่นกว่าบาทได้แล้ว นะครับตัวนี้ล้อเนี่ยเป็นล้อสภาพสวยเลยไม่มีซ่อมยุ่มแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมพร้อมใช้เอาเป็นว่าคุณจ่ายเงินคุณต้องได้ใช้นะครับผมของคุ้มราคาเงิน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะหลังล้อมีอะไรบอกเราบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับก็ดูว่ามันขอบเท่าไหร่ นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบหก นะครับกว้างแปด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับผมอ่านะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สิบเจ็ดนะ นะครับอ่าออฟเซ็ตสิบเจ็ด อี ที นะครับผมตัวนี้นะครับก็มีบอกประมาณนี้นะครับมีตา Oasis อยู่ที่ฝาข้างหน้านะครับผมตัวนี้นะ นะครับ ล้อตัวนี้เรียกได้ว่าหายากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นล้อหกรูสเปคทั่วไป นะครับล้อหาล้อใส่รถนาวาร่าเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆเพราะว่านาวาร่าดุมล้อมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะครับผมอ่าโดยประมาณนะถ้าเกิดสนใจสอบถามได้ล้อที่เป็นสเปคเฉพาะพวกนี้มันจะแพงเพราะว่าคนที่เขาสร้างมาเนี่ยโอกาสขายมันก็จะน้อยกว่าที่เขาไปสร้างสเปคทั่วไปถูกไหมครับขายรถจำนวนเยอะกว่า นะครับล้อตัววงแพง นะครับพอขายราคาถูกกว่าครึ่งนะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับอ่าเมื่อกี้ อยู่ที่ร้านนะครับเสียงฟ้าร้องดังมากเลยไม่รู้ไม่รู้ไปตกแถวไหนนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย นะครับตอนนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมพรุ่งนี้วันที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วหวยออกนะครับผมยังไงก็อย่าลืมซื้อหวยด้วยนะครับเผื่อบางทีมีเงินเที่ยวปีใหม่เลยนะบางคนผมเห็นถูกหวยนี่ชีวิตเปลี่ยน นะครับผมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ